Kita ni buat adik kakak kita ni kita tengok gotu ni belah dia ni.
Ah.
Laporan khas ha, berkaitan tentang dengan orang pergi buat haji di Mekah ni.
Mhm. Hmm.
Jadi kalau sebut kata haji di Mekah ni pakat nak pergi belaka lah.
Oh, asal semua situ kerja sekali seumur hidup lagi.
Ha. Deh, sebab gapo kah orang Islam pergi mengerja haji di Mekah?
Hmm.
Hari ni kita ada laporan khas dengan bahasa Thai.
Mhm.
Ha, dipersilakan kita ikuti bersama.
พิธีฮัจญ์เป็นหนึ่งในห้า ข้อปฏิบัติศาสนกิจของผู้ที่นับถือศาสนาอิสลาม
Ha, sakit belakang sana.
ที่กำหนดให้มุสลิมทุกคนที่มีความพร้อมทางด้านทรัพย์สิน ร่างกายและจิตใจ ต้องเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ ณ นครเมกกะประเทศซาอุดิอาระเบียอย่างน้อยหนึ่งครั้งในชีวิต ฮัจญ์จึงถือเป็นความใฝ่ฝันของมุสลิมทุกคน เพื่อที่จะทำให้ส่วนหนึ่งของศาสนานั้นสมบูรณ์ขึ้น โดยการประกอบพิธีฮัจญ์ไม่ได้เป็นเพียงแค่การปฏิบัติศาสนกิจเท่านั้น แต่ยังเป็นการฝึกฝนให้เกิดความอดทน ความสามัคคี ความเมตตา และความจงรักภักดีต่อพระผู้เป็นเจ้าอย่างแท้จริง รัฐบาลไทยมีนโยบายในการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ที่เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ ณ ประเทศซาอุดิอาระเบียมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้พี่น้องชาวไทยที่นับถือศาสนาอิสลาม ได้ประกอบศาสนกิจตามความตั้งใจ ในการแสวงหาความโปรดปรานจากพระผู้เป็นเจ้า ด้วยการปฏิบัติศาสนกิจตามบทบัญญัติของศาสนา และความเป็นหนึ่งเดียวกันของประชาชาติมุสลิม ท่าอากาศยานนราธิวาสเป็นหนึ่งในสายการบินที่ทำการขนส่งผู้แสวงบุญจากประเทศไทย สู่เมืองมาดีนะห์ประเทศซาอุดิอาระเบีย โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีพี่น้องประชาชนชาวไทยมุสลิม ลงทะเบียนเดินทางเพื่อประกอบพิธีฮัจญ์จำนวน เจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด คน ผ่านท่าอากาศยานนราธิวาส โดยสายการบินไทยจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า คน
ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมที่จะส่งพี่น้องชาวไทยมุสลิมจังหวัดนราธิวาสและจังหวัดข้างเคียงไป ประกอบพิธีฮัจญ์ที่เมกกะประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับเราก็ได้มีการประชุมวางแผนที่จะรองรับพี่น้องประชาชนที่มาใช้บริการที่นี่โดยในปีนี้เนี่ยเรื่องของการส่งพี่น้องประชาชนไปประกอบพิธีฮัจญ์ ที่จังหวัดนราธิวาสเองเนี่ยประกอบด้วยไปด้วยห้าเที่ยวบินนะครับซึ่งบินตรงจากนราธิวาสเนี่ยไปมาดีนะเลยนะครับส่วนการเตรียมการรองรับก็ท่านก็จะเห็นบรรยากาศข้างหลังนี้มีพี่น้องประชาชนซึ่งมาส่งผู้ไปประกอบพิธีฮัจญ์กันอย่างเนืองแน่นเราก็ได้เตรียมเรื่องของการอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นเต็นท์ที่รับรองพี่น้องประชาชนแต่เราก็ต้องบอกว่าเรื่องของการไปประกอบศาสนกิจฮัจญ์เนี่ยเป็นเรื่องของความใฝ่ฝันอันสูงสุดและก็เป็นความสำคัญอย่างยิ่งยวดเพราะฉะนั้นหนึ่งคนเนี่ยอาจจะมีพี่น้องที่อยู่ในชุมชนหมู่บ้านก็มาร่วมกันส่งเพราะถือว่าท่านก็ได้รับบุญกุศลจากการที่มาส่งผู้ไปประกอบพิธีฮัจญ์ด้วย
ปีนี้เป็นฮัจญ์ครั้งแรกไปพร้อมกับภรรยาสองคนครับ รู้สึกดีใจที่อัลลอฮ์ทรงตอบรับดุอาที่ขอไปทำฮัจญ์สะดวกครับ เพราะว่า จำนวนคนอะไรก็น้อยกว่า ถ้าเทียบกับหาดใหญ่หรือว่ากรุงเทพสะดวกกว่าเยอะ ใกล้ด้วยครับ ก็พร้อมมาตั้งนานแล้วแต่อัลลอฮ์ยังไม่ได้เชิญไป ก็ครั้งนี้อัลลอฮ์เชิญไปก็ดีใจครับ ดีใจสูงสุดในชีวิตแล้ว และก็ขอให้อัลลอฮ์ ตอบรับ ฮัจญ์ที่ดีที่สุด แล้วก็ได้ประทานฮัจญ์ที่ดีที่สุด และเป็นฮัจญ์มับรูก แล้วก็ให้ความปลอดภัย และก็อำนวยความสะดวกตลอดการเดินทางครับ
ตลอดการเดินทางและช่วงที่ปฏิบัติศาสนกิจที่อยู่ในประเทศซาอุดิอาระเบีย ทางภาครัฐได้เตรียมความพร้อมในการอำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องประชาชน ที่เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ เพื่อให้ทุกท่านได้ปฏิบัติศาสนกิจที่สมบูรณ์ที่สุด ผู้ที่ผ่านการประกอบพิธีฮัจญ์มาแล้ว จึงต้องดำรงชีวิตอยู่ในหลักศาสนา ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีงาม และเป็นแบบอย่างที่ดีต่อผู้อื่น